อ่าก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กันในเกม จี ที เอ San Real Life กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเป็น ลุงคนเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมก็ จะมาขี่รถคันใหม่นะครับ เพราะว่าดีแม็กนะครับ ผมยางแตกนะครับ รถยางรั่วเลยนะครับ ผม ก็เราได้คันนี้มาใหม่นะครับ ผมก็ เราจะเราไม่ได้ไปกระบะดีแม็กคันเดิมนะครับ เราไปกับคันเป็นรถบรรทุกนะครับ นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไป นะครับ ผมนี่ นะครับ เราจะไปโรงงานอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก่อนระยะทางอาจจะ ไกลอยู่นะครับ ผม นี่นะครับ เราจะได้ ออกเดินทางไปเลยนะครับ ผม นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสเต็ปเดิมไม่มีอะไรมากทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้เราจะไปที่เมืองแซนเฟโรนะครับ อยู่โรงงานอยู่ในเมือง แซนเฟโรนะครับผม นี่นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากทั้งนั้นนะครับ นี่อันนี้มันคืออะไรไม่รู้นะครับ นี่นะครับ จอดรถก่อนนะครับ นี่นะครับผม จอดรถก่อนนะครับ ข้างหน้าเดี๋ยวค่อยไปนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมอากาศ นะครับ มีแดดนิดนึงนะครับ ผมแต่ผมไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์ไว้ นะครับ ไฟอันนั้นก็หายนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ตั้งค่าอะไร เลยนะครับ ผมแต่ก็ช่างมันไปเถอะไม่เป็นไรนะครับ ไป นี่นะครับ ไป เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไปเมือง แซนเฟโรนะครับ ผม นี่นะครับ ยาวหน่อยครับ นี่นะครับยาวๆนะครับ นี่นะครับ บอกแล้วเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ หยุดก่อนนะครับ นี่ไปได้นะครับ นี่นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ผม รถอยู่เมืองนี้นะครับรถเยอะนิดนึงนะครับ แต่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ผม เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการเอาของไปส่งนะครับ ผมจะเอาไปเอาไป ก็ชีวิตจริงนะครับ ผมก็เหมือนเดิมเลยโอ้โห รถขับเร็วนะครับ ชนคนตายด้วยนะครับ ผม นี่นะครับผม ก็ชีวิตจริงนะครับ อย่าหาชนนะครับ ผมชนแล้วอาจจะไม่รับบาดเจ็บ แล้วก็เสียชีวิตแล้วก็ค่าปรับ อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ผมอันนี้ก็เป็นแบบของชีวิตจริงนะครับ ผม ก็ชีวิตจริงนะครับ อย่าหาทำนะครับ แต่ถ้าไม่มีรถนะครับ เดินได้ไม่เป็นไรนะครับ ผม แต่ถ้ามีรถหยุดก่อนนะครับ ก็ในชีวิตจริงนะครับ เดินไปมีรถแล้วก็ระวังนะครับ ผมตอนเด็กๆนะครับ ผมเกือบรถชนตายนะครับ ผม ดีที่มีมามาช่วยทันอยู่นะครับ ผม นี่นะครับ ไปได้เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมก็ตรงไปเลยนะครับ ไปเดี๋ยวจะเอาของไปส่ง นะครับผม อยู่ที่โรงงานนะครับผม นี่นะครับผม ลงไปเลยยาวไปยาวไป ก็อันนี้มันคือสนามแข่งนะครับผมผมยังไม่ได้ลบมอสไว้นะครับผม ยังไม่ได้ลบเลยนะครับผม ก็แต่ก็ช่างมันไปเถอะนะครับ ก็วันนี้นะครับผม ก็อันนี้เป็นตัวเกมเปล่านะครับไม่ได้ลงมอสไว้นะครับ แต่มอดแพ็คของเขานะครับอาจจะทำให้เกมเด้งบ้างไม่เด้งบ้างเลยนะครับผม ก็ไม่รู้จะแก้ยังไงดีนะครับผม งั้นก็ไม่เป็นไรนะครับเล่นแบบนี้มันแบบเล่นแบบไม่มีมอดมันดีแล้วนะครับ ไม่มีการเด้งนะครับผม ก่อนที่ผมแก้ได้แล้วนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนี่นะครับผม ยาวๆหน่อยนะครับผมนี่ นะครับช่วงนี้นะครับรถอาจจะ เยอะนะครับผม เยอะนิดนึงนะครับผม นี่นะครับผม ลงไปเลยนะครับผม ก็อันนี้นะครับชีวิตจริงนะครับผม รถเยอะนะครับผมก็ส่วนมากอาจจะรถติดก็ได้ก็มีนะครับ อาจจะรอเวลานานเลยนะครับผมนี่ นะครับนี่นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะขับรถบรรทุกนะครับผมเป็นรถหกล้อนะครับผมก็เอารถ ดีแม็กนะครับยางแตกนะครับเดินขับไปขับได้นะครับแต่มันแจะยางแตกนะครับผมก็วันนี้เราไม่ได้เอาลูกน้องมาด้วยนะครับเรามาคนเดียวนะครับผม ก็รถมันยางแตกนะครับผมทำยางแตกเลยนะครับผม นี่นะครับผม แต่เรื่องรถดีแม็กนะครับไม่เป็นไรนะครับอันนี้เอา ขี่วันเดียวนะครับก็ยางแตกเลยนะครับผมก็ไม่เปลี่ยนเป็นคันนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเราขับช้าๆนะครับผมเพราะว่ารถเดี๋ยวมันเยอะนะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ เสียตังค์ด้วยนะครับแล้วก็ด่ากันก็มีนะครับ นี่นะครับผม ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เรามาเส้นนี้ดีกว่านะครับ แต่เราไป แล้วโค้งแล้วก็ตรงไปนะครับอาจจะ อาจจะใช้เวลาน้อยนะครับผมแต่เราไม่อยากทำคลิปเวลาน้อยนะครับผมอาจจะคลิปทำแบบ ยาวๆเลยนะครับผม นี่นะครับ มีรถแท็กซี่นะครับผมแท็กซี่กำลังเดินทางนะครับผม นี่นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมนี่โอ้โห นะครับผมนี่ไม่เป็นไรนะครับรถไม่พังนะครับผม นี่นะครับผม ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมนี่ นะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับผม ก็ที่จริงนะครับผม นี่นะครับผม ก็ขับช้าๆนิดนึงนะครับนี่ขับ เร็วนะครับผมนี่ นะครับผมก่อนอื่นปรับเวลาก่อนนะครับให้เป็นประมาณ เก้าโมงนะครับผม นี่นะครับผม เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ มีแดดนิดนึงนะครับผมเพราะว่าอะไรมัน อากาศน่าจะ ดีอยู่นะครับผม ก็ไม่ได้ทำอะไรมากทั้งนั้น เลยนะครับผม นี่นะครับผม ยาวหน่อยนะครับผมก็มีมอไซค์นะครับ ก็ส่วนมากนะครับอาจจะมีมอไซค์อยู่ ในเมืองนอกๆเมืองเล็กๆอย่างเงี้ยก็มีนะครับก็มีรถไถนะครับ ก็อยู่ในเมืองเล็กเท่านั้นนะครับแต่เมืองใหญ่ มีพวกรถยนต์นะครับมีพวกรถแท็กซี่นี่ก็มีนะครับ ก็อยู่กรุงเทพนะครับผมมีรถเยอะนะครับผม นะครับส่วนพี่ผมนะครับอยู่ กรุงเทพนะครับไม่กลับเลยนะครับผม แต่กรุงเทพนะครับรถเยอะนะครับแล้วก็อาจจะ มีเสี่ยงต่อการ อุบัติเหตุด้วยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนี่นะครับ ขับช้าๆนะครับผมก็ ก็แล้วนะครับดีแบบนี้มันดีแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไร มากทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ รถเยอะนะครับระวังด้วยนะครับ ก่อนนี้เป็นแบบของชีวิตจริงนะครับผมแต่ส่วนในเกมนะครับโอ้โหนะครับ ก็รถส่วนมากอาจจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเส้น ทุกเส้นก็มีนะครับผมในเกม นะครับชีวิตจริงก็เหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับผมนี่จอดนะครับนี่ นะครับเบรกก่อนนะครับนี่ นี่เบรกนะครับ ก็เจอรถข้างหน้านะครับมันก็ต้องหยุดตามนะครับนี่รถแท็กซี่โอ้โหชนนะครับอันนี้มันเกือบเป็นไม่เกือบไม่เป็น real life นะครับก็ชีวิตจริงนะครับก็มีการชนเหมือนกันเลยนะครับโอ้โหยิงกันด้วยนะครับนี่ นะครับไปไป ส่วนมากนะครับอาจจะมียิงกันก็มีนะครับผม นี่นะครับผมไป ยาวไป ก็แล้วได้ขับแบบให้มันแบบสมจริงยิ่งขึ้นมัน ที่มันเป็นแบบต้องการนะครับผม นี่นะครับ ก็อยู่ตอนนี้อยู่สะพานโกลเด้นเกตแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะครับผม นี่นะครับ นี่ ยาวหน่อยนะครับผมก็ แล้วเราจะค่อยๆขับดีกว่านะครับผม ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผม นี่นะครับตรงนะครับผมนี่ ค่อยๆกลับดีกว่านะครับผมก็แม่น้ำถือว่ามันสวยอยู่นะครับผม นี่นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมนี่ นะครับผม นะครับ ขับช้าๆนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับจอดก่อนนะครับผม นี่นะครับต้องมีตั๋ว ผ่านทางนะครับผม ก็เหมือนชีวิตจริงนะครับผมส่วนอยู่กรุงเทพนะครับสมุทรปราการ กันส่วนชลบุรีก็มีนะครับผม ตั๋วค่าผ่านทางนะครับผม ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผม ก็ข้าวตอนนี้นะครับก็กินมาแล้วนะครับผม กินมาแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรมากทั้งนั้น นะครับผมนี้นะครับผม นี่นะครับซิ่งกันหน่อยนะครับผมนี่ นะครับผม นี่นะครับผมก็ทำการ เหมือนเดิมเลยนะครับนี่ นะครับผมนี่ นะครับไป ได้เหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับนี่ นะครับผมจอดรถก่อนนะครับนี่ ไปได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ นะครับผมไป ไป แต่วันนี้นะครับเราจะไปโรงงานนะครับผม อยู่ตรงโอ้โหนะครับผม ก็ชีวิตจริงนะครับผมมอเตอร์ไซค์ เฉียวรถกำลัง เดินทางอยู่นะครับก็อาจจะมีเสี่ยงต่อการชนด้วยนะครับแล้วก็อุบัติเหตุบาดเจ็บได้ง่ายก็มีนะครับผมนี่ นะครับผมถ้าทำให้เป็นแบบอย่าง นะครับผมชีวิตจริงนะครับผมอย่าหาขับมอเตอร์ไซค์ ใช้ เฉียวรถบรรทุกนะครับผม ก็จะมีเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือนะครับ บาดเจ็บหัวแตกเสียชีวิตก็มีนะครับผม ก็อันนี้เป็นแบบของชีวิตจริงนะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับงั้นช่างมันไปเถอะนะครับผม ก็วันนี้นะครับเราจะเอารีบเอาของนั้นไปส่งนะครับนี่ นะครับ นะครับรถหยุดก่อนนะครับนี่ นะครับผมนี่เหมือนเดิมเลย นะครับผมนี่ โอ้โหนะครับ นี่ลงไปหน่อยนะครับนี่ นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับนี่จอดรถนะครับนี่รถไฟรางคู่นะครับผม เพลงของมนแคนแก่นคุณนะครับผม ก็เพลงนี้นะครับออกตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับตอนผมอยู่ตอนป สอง นะครับผม เพลงนี้ผม เคยได้ฟังอยู่นะครับผมนี่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่ในเมืองซานเฟโรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับนี่นะครับทำการเลี้ยวซ้ายนะครับนี่นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับไม่ได้ทำอะไรกว่านี้แล้วนะ ก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับผมก็ ทุกอย่างมันดีแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น นะครับผมนี่นะครับ มาถึงแล้วนะครับก็ดื่นปรับเวลาเหมือนเดิม นะครับ นี่นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับนี่ นะครับทำการแล้วเหมือนเดิมนะครับนี่ นะครับผมนี่ นะครับตอนนี้นะครับเข้ามาอยู่ที่ท่าเรือไปที่เรียบร้อย แล้วนะครับนี่นะครับเราทำการถอยแล้วก็เข้านะครับโอ้โหตั้มนะครับผม ก่อนนะครับนี่นะครับเข้ามาได้แล้วนะครับแต่พังนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม นี่แบบนี้มัน ถือว่ามันโอเคอยู่นะครับ นี่นะครับทำการถอยนะครับนี่ ทำการถอยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จอดลงรถนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับแต่ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะครับพวกเรานะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน See you again บ๊ายบาย